รอบนี้สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ
ฮะ โดมกับแกงส้มคะแนนเท่ากันปรึกษาว่าใครจะเลือกก่อนเพราะว่าคะแนนเท่ากัน
4ครับ
4นะครับ
สี่
เบอร์1ครับ
หนึ่งนะไปยืนที่หนึ่งเลยครับ
หนึ่งมาอยู่ที่หนึ่ง
เบอร์2ครับ
ขึ้นมาเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เลือกอีกได้ออกเลยก่อนเลยครับ ไปยืนใครพี่โดม
คุณโดมค่ะ
ขอบคุณสองท่าน
ขอบคุณแกงส้มและทุกท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับครับ
คุณโดมจับให้ได้ลูกสีส้มซันชายของเรา6ลูกบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนมอบให้ไปเลย1 ล้าน
1 ล้านพร้อมเลยนะครับลูกที่หนึ่งสีส้มๆเท่านั้นนะครับสัญชัยไปสูงเลย
สีส้มเท่านั้นโชคดีค่ะ แอน ยกเลย
ลูกที่สองครับสัญชัย
ซันชาย
ไปลูกที่สามสัญชัย ลูกที่สี่สัญชัย
ซันชาย
ที่ห้าครับสัญชัย ลงเลย สุดท้ายครับเอาให้ได้สัญชัย
ซันชาย
มาเลยครับด้านหน้าครับมาเลย
อ๋อ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
คุณโดมรับไปทั้งหมด40,000
40,000ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณโดมมากค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะฮะตามติดตามอย่างนี้นะครับทุกคนก็มีกำลังใจดูโลกสนุกสนานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ายสามแก๊งสามชาติช่องสามนะครับทุกอาทิตย์นะครับสวัสดีครับ